สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Gunners News นะครับ อัปเดตข่าวสารของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับ ทั้งเพจ Facebook และก็ YouTube ของ Got Gooner นะครับ หลังจากหายไปหลายวันเลยนะครับ ผมต้องไปทำภารกิจเจ้าบ่าวนะครับ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ กลับมาแล้วก็เดินหน้าสู่เกมพรีเมียร์ลีกที่จะกลับมาเตะในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็เราจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดคู่ดึกของวันเสาร์นะครับ เที่ยงคืนครึ่ง ซึ่งมีข่าวสารมาอัปเดตเลย ใครที่รออารอน แรมส์เดลกลับมาเฝ้าเสาสบายใจได้ครับ มีข่าวมาฝากกันแล้วก็ได้เล่นแน่ๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องการกลับมามาร์ตินโอเดกาและกราเบรียลเชซุสอัปเดตล่าสุดเป็นยังไง เดี๋ยวจัดให้ครับ เช่นเดียวกับเรื่องของทาเกโรโทมิยาสึเนี่ยแหมมีกระแสข่าวบาเยิร์นมิวนิกโอกาสขายมีหรือเปล่า บอกได้คำเดียวว่าสบายใจได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลนะครับ เช่นเดียวกับเพจ Facebook ด้วยนะครับ และเดี๋ยว week นี้ก็ติดตามไปเรื่อยๆ และแน่นอนเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หลังเกม วันเสาร์นี้จะเจอเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ เริ่มต้นประเด็นแรกกันเลยคือเรื่องของอารอน แรมสเดลนะครับ ก็เป็นข่าวที่สบายใจได้นะครับ ก็มีการยืนยันชัดเจนจริงๆมันเป็นกฎอยู่แล้วนะครับว่าดาวิดรายาจะไม่ได้รับโอกาสเฝ้าเสานะในการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย จริงๆ รายามีการยืนยันว่าสามารถเล่นได้ในเกมคาราบาวครับ ที่อาร์เซนอลออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเป็นต้นสังกัดที่แท้จริงของรายานะครับ แต่นั่น เป็นรายการที่อยู่ภายใต้การดูแลของ EFL หรือ English Football League แตกต่างจากในเกมสุดสัปดาห์นี้ที่อาร์เซนอลจะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมเดิมเนี่ยแหละที่เป็นรายการพรีเมียร์ลีกนะครับการดูแลมันคนละส่วนกัน ทีนี้ในกฎของพรีเมียร์ลีกระบุไว้ชัดเจนครับว่านักเตะที่ไปเล่นให้กับ ทีมใหม่แบบยืมตัวไม่สามารถ ลงสนามเจอต้นสังกัดที่แท้จริงได้ ก็คือเบรนท์ฟอร์ดเพราะฉะนั้นรายาจะไม่มีสิทธิ์ลงสนามในเกมวันเสาร์นี้แน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นโอกาสของใครได้แหละครับ นอกจากอารอน แรมสเดลครับ เพราะว่าณเวลานี้ก็จะเหลือผู้รักษาประตูให้เลือก 2 คนนะในทีมชุดใหญ่ว่าจะเลือกใครเป็นมือหนึ่งใช่ไหมครับ ระหว่างแรมสเดลหรือจะเป็นคาร์ไฮนายทวารดาวรุ่งทีมชาติเอสโตเนีย ซึ่งดูแล้วยังไงก็ต้องอารอน แรมสเดลครับ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไปซะก่อนนะฮะ ภาพรวมต้องบอกว่าแรมสเดลเนี่ยห่างหายจากการลงสนามให้กับอาร์เซนอล ในเกมระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ย ไปอย่างยาวนานนะ เพราะว่าโดน ดาวิดรายาเนี่ยแย่งตำแหน่งตัวจริงไปแรมสเดลได้ออกสตาร์ทใน 4 เกมแรกนะครับ ถ้าย้อนไปก็คือวันที่ 3 กันยายนนู่นเลยนะ ที่แรมสเดลได้เล่นในเกมพรีเมียร์ลีกก็คือ แมตช์ที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-1 หลังจากนั้นมีเบรกทีมชาติมาคั่นและกลับมาเนี่ยแรมสเดลยังไม่ได้ลงเล่นอีกเลยครับ ทั้งในรายการพรีเมียร์ลีกและก็รายการแชมเปี้ยนส์ลีกเนื่องจากเป็นโอกาสของดาบิดรายามาโดยตลอดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแรมสเดลก็มีเล่นในลีกคัพ2ครั้งก็คือเกมที่อาร์เซนอลบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 แล้วก็เกมที่ออกไปแพ้ เวสต์แฮม1-3นะครับก่อนที่กำลังจะได้รับโอกาสน่าสำคัญในการเจอเบรนท์ฟอร์ดซึ่ง สำคัญกับเรานะครับเพราะเป็นวันเดียวกับที่แมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลในคู่แรกซึ่งจะตัดแต้มมันเองดังนั้นอาร์เซนอลต้องคาดหวัง3คะแนนเพื่อขยับอันดับให้ดีขึ้นกว่าเดิมจากอันดับที่3เพราะต้องมีทีมที่สะดุดแน่ๆนะครับต่อให้เป็นผลเสมอหรือใครชนะก็ตามในเกมคู่นั้น ส่วนเรื่องของแรมสเดลก็ให้มองแง่ดีครับถือเป็นโอกาสในการ เรียกความไว้วางใจกลับมาอีกครั้งโชว์ฟอร์มให้ดี ทำผลงานให้เยี่ยมครับหลังจากนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชแล้วแหละว่าถ้าเกิดแรมสเดลลงมาเล่นเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด clean sheet ได้ออกบอลได้มีความนิ่งมากพอสมควรเกมถัดไปที่เจอกับลองส์เจอวูฟเจอลูตันเจอวิลล่าเนี่ยแหมก็ต้องมีหนักใจขึ้นมาบ้างแหละนะครับ ส่วนเรื่องสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ย มันก็ มีการพูดถึงโดยเดวิดซีแมนนะครับอดีตผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลก็ระบุว่าณเวลานี้เนี่ยโอ้แน่นอนครับการที่แรมสเดลไม่ได้เล่นให้กับอาร์เซนอลมันก็ส่งผลต่อโอกาสกับทีมชาติอังกฤษนะในการเบียดแย่งมือหนึ่งหรือแม้กระทั่งการจะติดทีมชาติไปเล่นใน ศึกยูโร 2024 ที่อังกฤษได้การันตีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างไรก็ตามครับแรมสเดลกำลังจะได้เล่นในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดช่วงสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งเขามองว่าถ้า หลังจากจบเกมเบรนท์ฟอร์ดเกมต่อไปเจอลองเจอวูฟเนี่ย ยังเป็นรายาเหมือนเดิมแม้ว่าแรมสเดลอาจจะทำผลงานได้ดีในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า อาร์เซนอลเลือกรายาเป็นมือหนึ่งแล้วแรมสเดลก็ต้องเป็นสำรองอดทนแบบนั้น ซึ่งเขาบอกแน่นอนมันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีสำหรับแรมสเดลนะเพราะนี่คือผู้รักษาประตูระดับ top class นั่นคือภาพที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วแต่ว่าเรื่องย้ายทีมเนี่ยเขามองว่ามกราคมมันคงเร็วเกินไปครับเพียงแต่ว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบเดิมเนี่ยอนาคตมันก็อาจจะมีการพิจารณาได้แต่มกราคมเนี่ยคงไวไปอาจจะต้องมองไปถึงในช่วงตลาดซัมเมอร์หรืออะไรแบบนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเกมสุดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะที่เราจะได้เห็น ผลงานของแรมสเดลว่าจะออกมาในทิศทางแบบไหนก็โอกาสมาแล้วครับ ถ้าแสดงผลงานให้ดีมันก็จะได้ มีข้อโต้แย้งได้มากขึ้นกับการเบียดตำแหน่งกับดาบิดรายาก็รอดูผลงานแล้วกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับ2คนนี้นะครับในการเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งแต่ว่าใครที่รอแรมสเดลอ่ะหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยนะฮะอยากเห็นลงเล่นในพรีเมียร์ลีกก็รอติดตามกันได้นะครับผมเอาสถิติมาฝากสักนิดหนึ่ง สำหรับ2คนนี้นะครับ สำหรับฤดูกาลนี้นับรวมทุกรายการนะรายาลงไป12เกม clean sheet ครึ่งหนึ่งเลยนะ6เกมและเสียไปเพียง9ประตูส่วนอารอนแรมสเดลเนี่ยลงเล่นไป7เกม clean sheet 2ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็เสียไป8ประตูแล้วก็ เสาร์นี้จะเป็นโอกาสอีกครั้งของแรมสเดลนั่นเองนะครับ ขยับมาที่ความพร้อมเกมวันเสาร์นี้กันต่อครับมาตินโอเดกาครับนี่หายไปนานเหมือนกันสำหรับอาร์เซนอลนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คือในภาพรวมเนี่ยต้องยอมรับว่า มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยมีทั้งเรื่องปัญหาการตรวจ concussion เพราะว่าโดนบอลอัดที่ศีรษะนะครับในช่วงระหว่างการฝึกซ้อมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้เล่น นะครับเกมเจอเบอร์ลี่เกมเจอเซบีย่าก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติเนี่ยรวมถึงเกมเจอนิวคาสเซิลด้วยนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เขามีอาการบาดเจ็บในช่วงที่ผ่านมาก็คืออาการเจ็บที่สะโพกซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมกับทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยเขาไม่ต้องไปเล่นก็คือได้รักษาสภาพความฟิตอย่างเต็มที่ทำให้ล่าสุดเนี่ยรายงานจาก London Evening Standard นะครับก็มีการระบุว่าณตอนนี้เนี่ยมาร์ตินโอเดการ์ดกำลังเตรียมที่จะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เตต้าปล่อยให้โอเดการ์ดกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่นอร์เวย์นะครับแล้วก็กลับมาระหว่างนี้จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยจะเน้นกับการเรียกสภาพร่างกายสภาพความฟิตของโอเดการ์ดอย่างเต็มที่ ซึ่งความคาดหวังของอาร์เซนอลคือโอเดการ์ดจะพร้อมลงสนามครับในการเจอเบรนท์ฟอร์ด ดังนั้นเป็นข้อดีของการมีเบรกทีมชาติเกี่ยวโอเดการ์ดพอดีนะเพราะเชื่อว่าจะฟื้นฟูสภาพอาการบาดเจ็บบริเวณสะโพกและกลับมาช่วยอาร์เซนอลได้ในเกมสำคัญที่จะเจอเบรนท์ฟอร์ดนั่นหมายความว่าการคาดการณ์ของ London Evening Standard คือโอเดการ์ดจะลงสนามได้ครับในการออกไปเยือน The Bees ในวันเสาร์นี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแจ่มเลยฮะเพราะว่านี่คือผู้นำในแดนกลางของเราอย่างแท้จริงถ้าฟิตเต็มร้อยสร้างความแตกต่างได้เสมอครับอีกหนึ่งคนที่มีข่าวดีเหมือนกันคือกราเบรียลเชซุสนะครับ ลงแล้วเหมือนกันในเกมล่าสุดนะฮะที่เจอกับ ทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นตัวจริงซะด้วยนั่นหมายความว่าสภาพร่างกายเขาพร้อมเพราะฉะนั้นไม่มีเจ็บไม่มีป่วยเพิ่มเนี่ยกลับมามีชื่อแน่นอนครับในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดเพราะฉะนั้นเราจะได้ขุมกำลังในเกมรุกคนสำคัญ2คนเนี่ยกลับมาลงสนามช่วยทีมนะทั้งกองหน้าตัวหลักอย่างกราเบรียลเชซุสแล้วก็ playmaker อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับซึ่งโอเดการ์ดเนี่ยครั้งล่าสุดที่เขาเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะ21 ตุลาคมนะครับที่เชลซีเสมอกับอาร์เซนอลด้วยสกอร์2-2นะครับ ทิ้งท้ายกันที่เรื่องอนาคตของทาเกโร่โทมิยาสึสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าแม่เริ่มจะมีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีม โดยที่มีบาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจนะครับล่าสุดเนี่ยมันก็มีรายงานระบุอย่างชัดเจนครับว่าความสนใจในเกิดขึ้นจริงนะ คุณฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก ผู้สื่อข่าวคนดังจากสกายเยอรมนีเนี่ยระบุว่าจริงๆแล้วบาเยิร์นอยากได้โทมิยาสึตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วครับ เหตุผลเป็นเพราะว่านี่เป็นแนวรับที่เล่นได้ยอดเยี่ยมทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ฟูลแบ็กทั้งซ้ายและขวา และในตลาดเดือนมกราคมนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะกลับมาสนใจหลังจากที่ช่วงซัมเมอร์โดนอาร์เซนอลปฏิเสธไป อย่างไรก็ตามจุดที่สบายใจได้สำหรับแฟนปืนเลยคืออาร์เซนอลแจ้งบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วครับว่า ไม่ขายครับคนนี้ not for sale ไม่มีทางขายอยู่แล้วแต่บาเยิร์นเนี่ยยังดื้อนะ จะจับตาสถานการณ์ของโทมิยาสึต่อไปแล้วก็ถ้ามีความเป็นไปได้ในช่วงซัมเมอร์พวกเขาก็พร้อมจะเจรจาแต่มกราคมสบายใจได้ไม่ขายแน่นอนปฏิเสธต่อเนื่องไปครั้งที่2เพราะต้องการเก็บแนวรับวัย 25 ปีรายนี้ไว้กับทีม แต่ซัมเมอร์เนี่ยบาเยิร์นจะกลับมาไม่แปลกครับเพราะว่าเมื่อจบฤดูกาลนี้ซัมเมอร์ 2024 โทมิยาสึจะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวครับ เพราะโทมิเนี่ยสัญญาหมด สิ้นเดือนมิถุนายนปี 2025 เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาร์เซนอลจะทำเพื่อความสบายใจได้กับโทมิยาสึเนี่ยก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่ไปเลยครับ ให้รู้แล้วรู้รอด สัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าโทมิยาสึรับอยู่ประมาณ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับเซ็นกันเมื่อปี 2021 เพราะฉะนั้นอัพค่าเหนื่อยต่อสัญญายาว ปิดโอกาสย้ายทีม จบแน่นอนครับสำหรับโทมิยาสึส่วนมกราคมสบายใจได้นะครับนี่เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันใน Gunners News วันนี้ไม่เจอกันหลายวันคิดถึงจังเลยนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลเช่นเดียวเพจ Facebook ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับอยากให้อัปเดตเรื่องไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันกลับมาแล้วภารกิจเจ้าบ่าวเสร็จเรียบร้อยผ่านไปด้วยดีหลังจากนี้ทำหน้าที่ Got Gooner ลุยกันต่อกับ Arsenal เวอร์เซทางนี้นะครับเดินหน้าไปด้วยกันลุยไปด้วยกันครับทุกคน Arsenal จงเจริญสวัสดีครับ